อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วม
ช่วงนายกชวนคุย
สวัสดีครับรายการอบจภูเก็ตชมนายกชวนคุยนะครับวันนี้ จะมาเล่าโครงการอีกโครงการหนึ่งครับที่เราทำมา ทุกปี ตอนนี้ก็ครบ ครบปีนะครับคือวันที่ยี่สิบหกธันวาคม เราจำกันได้นะครับเมื่อปีสองพันสี่นะครับเรา มีธรณีพิบัตินะครับ ก็คือมีสึนามิเกิดขึ้นจังหวัดภูเก็ตเรา และปรากฏว่ามี นักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนต้องมาเสียชีวิตที่นี่ประมาณ ห้าพัน กว่าคนนะครับ ก็เป็นโศกนาฏกรรมที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ ของประเทศไทยเรานะครับที่ มีผู้เสียชีวิตมาแบบนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับถึงแม้ว่า เราจะสูญเสีย ชีวิตคนเป็นจำนวนมากแต่ว่าสิ่งที่ พี่น้องนักท่องเที่ยวได้เห็นนะครับก็คือน้ำใจของคนไทยเราน้ำใจของพี่น้องชาวภูเก็ตเรานะครับที่ไปช่วย นักท่องเที่ยวนะครับช่วยชีวิตเขา แล้วก็แบ่งปันสิ่งดีนะครับให้กันและกันจำได้ว่านักท่องเที่ยวที่อังกฤษนะครับก็เขากลับมานะครับกลับมา หลังจากสึนามิแล้วนะครับก็กลับมาขอบคุณพี่น้องชาวภูเก็ตเพราะว่าตอนเขา ประสบภัยสึนามินี่คนภูเก็ตนี่แบ่งข้าวให้เขากินนะครับมีไข่เจียวนะครับแบ่งไข่เจียวคนละครึ่งให้เขากิน พี่น้อง ไล่ต่างประเทศไล่คนจากสวีเดนนะมาขอบคุณว่าตอนนั้นจำได้ว่าอยู่เกาะพีพี นะครับ โดนสึนามิแล้วนะครับแต่ว่าพี่น้องคนไทย เราเนี่ย แบ่งอาหารการกินให้กันและกันนะครับไม่ลืมกันนะครับเรา เป็นช่วงที่เข้าวิกฤตที่สุดในชีวิตเขาแต่ว่าพี่น้องคนไทยก็ มีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับช่วยเหลือเขาจนกระทั่งว่าเขาปลอดภัย แล้วก็ทาง จังหวัดนะครับทางสาธารณสุขนะครับก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับทุกคนจังหวัดภูเก็ตเอาใจใส่นะครับตอนที่มีวิกฤตนะครับช่วงนั้นก็เลยว่า <coughs> เราจัดงานวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเพื่อเป็นการ รำลึกนะครับถึง ผู้เสียชีวิตนะครับ มีญาติพี่น้องเข้ามาเดินทางมาจำนวนมากนะครับมาไว้อาลัยนะครับเราจัดงานที่ป่าตองนะครับที่หาดป่าตองแล้วก็เราจะมี พิธีนะครับไว้อาลัยนะครับ มีการ จุดเทียนนะครับเพื่อไว้อาลัยในดวงวิญญาณที่เขาเสียชีวิตไปแล้วก็ขอพรพระผู้เป็นเจ้านะครับอวยพรให้ดวงวิญญาณนี้ครับ สู่สุคตินะครับแล้วก็อวยพรให้ ประเทศไทยนะครับจงมีแต่ความสุขขอให้เหตุการณ์ต่างๆนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วนะครับขอให้เป็นสิ่งดีๆกลับขึ้นมาในสู่ประเทศไทยนะครับจะมีการขอพรในวันนั้นด้วยนะครับวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนะครับซึ่ง ทุกปีที่ผ่านมานะทางกงสุลประเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสวีเดน เยอรมันนะครับหลายกงสุลนะครับมาร่วมงานกันเยอะมาก ท่านผู้ว่านะครับท่านไมตรีนะครับมาเป็นประธานในวันนั้นนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมไปร่วมงานกันนะครับตอน ประมาณทุ่มนึงนะครับที่ลานโลมา หาดป่าตองนะครับไปร่วมงานกันได้ไป รวมกันชมนะครับว่า นักท่องเที่ยวที่มาญาติพี่น้องเข้ามาเนี่ยเข้ามารวมไว้อะไรแบบไหนนะครับแล้วเขายังนึก ซาบซึ้งนะครับว่าคนไทยนะครับดูแลเขาเป็นอย่างดีมาขอบคุณคนไทยด้วยซ้ำ นะครับ ก็การแสดงนะครับจะมีการแสดง บนเวทีด้วยนะครับมีการแสดงในการใช้นาฏศิลป์ลำไทยจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับซึ่งจะมารวมแสดงในวันนั้นด้วยเผื่อ แสดงถึงวัฒนธรรมไทยนะครับที่ เราจะควบคู่กับ การ โครงการไลน์อัพนะครับเสมือนหนึ่งว่าทำให้ภูเก็ตนี้ เกิดการ ใช้แซงกลับมาอีกครั้งนึงครับคำว่าไลน์อัพนี่มันคำว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับวันที่ยี่สิบหกธันวาคมซึ่งเป็นวันพุธนะครับเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกคนนะครับไปที่ลานโลมานะครับป่าตองทุ่มนึงนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ช่วงนายกชวนคุย